สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาพอกันกับสาวเว่อร์เมืองสารคามอยู่ที่ช่องสาวเว่อร์เมืองสารคามจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวเว่อร์ก็มีแนวมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าเนาะจ้าเนาะนั่นก็คือน้ำยาข้าวปุ้นปลากระป๋องจ้าพี่น้องจ้าอ่าน้ำยาปลาเนาะจ้าเนาะแล้วก็สาวเว่อร์ก็อยู่ในดงดอกไม้ดอกกุหลาบจ้าพี่น้องงามบ่จ้าพี่น้องจ้าสะอ่อนนะจ้าเนาะ สีสันของบ้านจะมากระตอกกระแตงเสียจ้าพี่น้องเบิ่งได้ดงดอกกุหลาบของสาวเว่อร์จ้าพี่น้องจ้า <laughs> มีอยู่สองต้นซ้ำนี่แหละจ้าอ่าผักเครื่องเคียงเขาก็บ่เน้นบ่มากบ่ละไม้จ้ะ เอาบัก อ่าพริกหวานนะจ้ะเนาะแล้วก็ผักก็มีถั่วงอก มี อ่าบัก กระถิน แล้วก็ผักกะหล่ำนะจ๊ะเนาะสาวเว่อร์บ่กินหลาย ก็คือมันสาวเว่อร์แซ่บๆอยากสิบอกว่า เส้นผู้ให้ผู้ให้พี่น้องต้มต้มว่าแม่นเจ้าของปิดแก๊สด้วยจ้ะ ลืมปิดแก๊สมั่งหันเส้นมุนอุยปุยแล้วพี่น้องก็ดีไม่ต้องตัด มากินน้ำสาวเว่อร์จ้ะ ลืมต้มข้าวปุ้น <laughs> ต้มข้าวปุ้นจนลืมอืม เส้นก็เลยมุน ข้าวปุ้นนี่เอ้ยน้ำแกงข้าวปุ้นนี่บ่ได้เฮ็ดไม่แม่พี่น้อง เฮ็ดไว้วันนี้กินมาเบิดใส่ช่องแข็งไว้เดี๋ยวเอามาอุ่นไหม อืม อืม เส้นก็ใส่ได้อยู่ เล่นแบบว่ารุดลัดเลยอะ ไม่ได้ตัดยาก มันพอดีให้ ผู้หญิงเราก็ต้องชอบของสวยๆมาอยู่ในดงดอกไม้แหละพี่น้อง ของแท้ ล้างแล้ว พริกหวาน จะสิกินอย่างพี่น้องก็เลยว่าโอ้มิ้มแกงข้าวปุ้นตัวนี้ มันหนักตู้เย็นเอาออกก่อน อยู่ผู้เดียวเนาะป้าป่าไปทำงานนะ แน่ เกือบลืม สาวเว่อร์มีผักอันนี้ ผักชีลาวสาวเว่อร์ปลูกเองจ้าพี่น้องเออเกือบลืมตัวนี้เออเนาะ ปลูกเอง ปลูกเองไว้กินเอง ผักชีลาวนะคะ มันเป็นยังไงล่ะพี่น้องมันบ่ใหญ่ไหม ออกมาสิบัดนี้สิออกดอกแก่เลยไหม พอได้กินหอมจ้ะ ว่ามันลืมอย่าง ลืมผักชีลาว ปุ่ม เส้นแบบว่า ตัดให้เลยจ้ะไม่ต้องตักอีก มุนอุยปุยให้แล้ว แซ่บเด้อพี่น้อง หนังแซ่บพวกเรา พอดีก็มีถั่วงอกและคิดอยากพี่น้อง คิดพอกับปุ่นจากของพอดี ผักอีตู้ข่อยก็มีแต่ว่าข่อยอยากให้มันใหญ่ก่อน บ่กล้ากิน ให้มันตาย อืมแซ่บ บาทจังซี่ อืม